สุด มากันค่ะ มาเล่น NARAKA ด้วยกัน วันนี้เราจะพาทุกท่าน
เออ
เข้าสู่กับสายการบิน NARAKA แอร์ไลน์ค่ะ
ไงได้คนภาคละ
ออกไปเลยค่ะ อ่ะ กดโดยสารก่อนนะ กด E โดยสาร ไปเลยค่ะ ไปตอแหลกันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะบินชม
ไปไงไปไงไปไง
ท้องฟ้าของยุทธภพ NARAKA และก็นี่คือประวัติศาสตร์ของ
รู้
NARAKA นะคะ ช่วงฉิงนิ่งหมาชีชั่วปวดจะจบ
เย็ดมีซับ
<laughs> รัว
เจี้ยเจี้ยเหล่าสื่อ นี่นะคะก็จะเป็นประวัติศาสตร์ของ NARAKA ค่ะ ภาพทิวทัศน์ที่วาดโดยปรมาจารย์
มาแล้วแอร์โฮสเตสกูโอ้มาแล้ว
อีหลิงค่ะ ก็จะชมเมืองทิวทัศน์ระหว่างรอ แล้วก็จะบินไปนะคะ บินไปค่ะ
มีคนเล่นเพลงดาบพิฆาตอสูรด้วย
<laughs> ชวนละชวนละ
ไม่ต้องขึ้นเนี่ยควาย
เนี่ย แรงแอดแล้วโอ
เตรียมลงแรงกันนะคะตอนนี้
้ แรงลงแรงหรือแรงลง
อย่าเพิ่ง <laughs> ลงแรงค่ะ แรงไม่ลง <laughs> ตอนนี้เรากำลังชม ทัศนียภาพอันสวยงาม
โฟลืมปิดไมค์ในเกมอะ
เปิดไว้เลย
นี่
ไหนส่งดอกดอกขาวให้หน่อยดิ
ดอกขาวอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
จะพาฉันบินไปไหนอ่ะ
เออโอเค ส่งแล้ววะ
ไม่นะ
เออดอกสีขาวส่งให้แล้วครับ
โอ้ย
ที่มีดอกอันแรกเหลือไหมอะ
อ้าว
ฮัลโหล test test ฮัลโหล test
ดอกอันแรกคือสีอะไรอะ
สายการบินเจนเนอร์
test
NARAKA แอร์ไลน์กำลังจะลงจอดแล้วนะคะ
อืมที่เสือดอกอันแรกมันสีเลยนะ
ถึงแล้วค่ะ บ๊ายบาย จบการ present map แต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ดอกหนึ่งดอก